สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ The Best Bakery ค่ะ ในเมนู White Chocolate Strawberry Cheese Pie ค่ะ ทานคู่กับซอส Strawberry เปรี้ยวๆหวานๆที่ทำเองนะคะ โอ้โห อร่อยสุดฟินไปเลยค่ะ เริ่มจากขั้นตอนแรกค่ะ เรามาตีฐานพายกันก่อนนะคะ ก็จะใส่เนยสดลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง การใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ ก็จะช่วยทำให้ตัวฐานพายของเรานะคะ มีความละมุนรสชาติดีมากขึ้นค่ะ ตีจนส่วนผสมเนยกับน้ำตาลนะคะ ขึ้นฟูแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ตัวแครกเกอร์ที่เราปั่นละเอียดเอาไว้แล้ว จากนั้นนะคะ ตีพอเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลักษณะของตัวฐานพายของเรานะคะ ที่ได้ก็จะมีลักษณะเหมือนทรายเปียกแบบนี้ นำตัวฐานพายของเรานะคะ ไปกุใส่พิมพ์ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ มดใช้เป็นพิมพ์ถอดก้นค่ะ ขนาดหนึ่งปอนด์ ตักฐานพายนะคะ ลงไปในพิมพ์ค่ะ ตอนนี้ให้ชั่งน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัม ใช้ช้อนนะคะ กดฐานพายค่ะ ให้แน่นแบบนี้เลย แล้วก็เกลี่ยให้เสมอกันค่ะ หลังจากนะคะ เรากุให้เรียบแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะตักฐานพายอีกส่วนหนึ่งค่ะ ชั่งน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัม จากนั้นนะคะ ก็ใช้มือค่ะ ค่อยๆกดตัวฐานพายของเรา เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือให้เขามีขอบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตอนเราทำฐานพายให้เป็นขอบแบบนี้นะคะ ให้เราค่อยๆไล่น้ำหนักแป้งตัวฐานพายนะคะ ดูค่ะ ตรงไหนหนานะคะ เราก็ใช้ปลายนิ้วมือไล่ไปแบบนี้ พยายามกดฐานพายค่ะ ให้เข้ามุมด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆแต่งขอบด้านบน ให้เสมอกันแบบนี้ค่ะ ค่อยๆแต่งไปนะคะ ความสูงของตัวฐานพายนะคะ ตรงขอบนี้ค่ะ ก็จะสูงอยู่ประมาณ สองเซนติเมตรค่ะ หลังจากเราได้เป็นทรงที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำไปอบค่ะ ด้วยไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ เป็นระยะเวลา สิบสอง นาที หลังจากอบเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะค่ะก็จะฟูขึ้นเล็กน้อยแบบนี้ แล้วก็ผิวกรอบ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาตี white chocolate ชีสเค้กกันค่ะ เริ่มจากหั่นครีมชีสนะคะ แล้วก็ไปทิ้งไว้ให้นิ่มลงค่ะ ตีด้วยหัวตีใบไม้ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะ ตีส่วนผสมให้เนียนเข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลไม่เป็นเม็ดค่ะ แล้วก็ครีมชีสมีลักษณะฟูขึ้นเล็กน้อยค่ะ หลังจากส่วนผสมนะคะ เริ่มฟูขึ้นค่ะ เราก็จะปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ปาดขอบอ่างสักหนึ่งครั้งค่ะ เช็คส่วนผสมให้ดีค่ะ ว่ายังมีส่วนผสมที่เป็นเม็ดหรือยังไม่ขึ้นฟูดีไหมนะคะ แล้วก็ตีต่ออีกประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ด้วยความเร็วปานกลาง ขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะทยอยใส่ไข่ไก่ลงไปทีละหนึ่งฟองนะคะ พอส่วนผสมนะคะ เริ่มดูเข้ากันแล้ว เราก็ทยอยใส่ไข่ลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนผสมที่ได้ค่ะ หลังจากที่เราใส่ไข่ไก่ครบหมดแล้วนะคะ ส่วนผสมก็จะมีลักษณะเหลวขึ้นเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ แล้วก็ white chocolate ค่ะ ที่เราละลายเตรียมไว้ ขั้นตอนการละลาย white choc นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไมโครเวฟค่ะ ก็นำเข้าไมโครเวฟที่ไฟ หกร้อย วัตต์ค่ะ เป็นระยะเวลา หนึ่ง นาที แล้วก็นำมาหมั่นคนนะคะ จนช็อกโกแลตละลายเข้ากันดีค่ะ พอเราตีส่วนผสมนะคะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนผสมที่ได้ก็จะมีลักษณะเหลวขึ้นแบบนี้ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ตีส่วนผสมแล้วรู้สึกว่าส่วนผสมเป็นเม็ดนะคะ ก็สามารถกรองได้ค่ะ ก่อนนำมาใส่พิมพ์ แบ่งใส่พิมพ์นะคะ ให้ได้ทั้งหมด สอง พิมพ์ค่ะ ใส่ white chocolate ชีสเค้กของเรานะคะ ลงไปในพิมพ์น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ ต่อพิมพ์ จากนั้นค่ะ นำเข้าอบโดยการรองถาดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องหล่อน้ำค่ะ หลังจากเราอบนะคะ ไปได้ สี่สิบ นาที แล้วก็ลองเอานิ้วแตะๆดูค่ะ หน้าค่ะก็จะแห้งขึ้นเล็กน้อย ลองเขย่าดูนะคะ ส่วนผสมเขาก็จะเซ็ตตัวแล้ว แบบนี้ถือว่าสุกแล้วค่ะ หลังจากพักเย็นนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำมาแกะกันนะคะ วิธีการแกะค่ะ ก็ดันที่ก้นพิมพ์ขึ้นมาแบบนี้เลย เมื่อเค้กเย็นสนิทก็จะแกะง่ายมากๆเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ตัวฐานพายของเราเมื่อนำไปอบอะค่ะ เขาก็จะมีการฟูมากขึ้น วิธีนำเค้กออกจากพิมพ์นะคะ ให้เพื่อนๆหาสเปตูล่าบางๆค่ะ แซะระหว่างตัวฐานพายกับฐานพิมพ์ออกจากกันแบบนี้ แล้วก็วางใส่จานหรือใส่ถาดที่เราต้องการได้เลย จากนั้นค่ะเรามาทำหน้าซอสสตรอเบอรี่กวนกันค่ะ เริ่มจากชั่งน้ำนะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลทราย เจ็ดสิบแปด กรัม นำส่วนผสมนี้นะคะ ไปตั้งไฟให้เดือดเลย เราจะทำเป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ระหว่างเรารอน้ำเชื่อมเดือดค่ะ ให้เราไปเตรียมสตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ ชั่งน้ำหนักเตรียมไว้ได้เลยที่ สองร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ต้มจนส่วนผสมที่เป็นน้ำเชื่อมนะคะ เดือดพล่านแบบนี้เลย ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งค่ะ ประมาณ สามสิบ วินาที จากนั้นนะคะ ก็จะใส่สตรอเบอรี่ที่เราชั่งเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ใส่ลงไปทั้งแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คนเนื้อสตรอเบอรี่ค่ะ ให้เข้ากับน้ำเชื่อม ในขั้นตอนนี้ค่ะ มดยังไม่ได้ปิดไฟนะคะ จะต้มจนส่วนผสมนะคะ เดือดขอบข้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นคนสตรอเบอรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะนำฝามาปิดเอาไว้ค่ะ พักทิ้งไว้แบบนี้ ตอนนี้เราก็ปิดไฟเลยค่ะ พักทิ้งไว้แบบนี้นะคะ จนครบ สี่สิบ นาที นี้สตรอเบอรี่ของเรานะคะ ได้ดูดน้ำเชื่อมเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หวานฉ่ำเลย นำสตรอเบอรี่ค่ะที่ได้นะคะ กรองเอาน้ำออกค่ะ แยกส่วนน้ำกับเนื้อออกจากกัน นำเนื้อสตรอเบอรี่ที่ได้ค่ะ พักไว้ข้างๆ จากนั้นก็ใส่แป้งกวนไส้ลงไปค่ะ คนแป้งกวนไส้กับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันก่อน จากนั้นค่ะก็จะเติมสีแดงสตรอเบอรี่ลงไป อันนี้ก็ตามชอบได้เลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะนำส่วนผสมนี้ไปกวนตั้งไฟ ใช้ไฟกลางค่ะ กวนส่วนผสมที่เป็นน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เมื่อสักครู่นี้นะคะ กับแป้งจนแป้งนะคะสุกใสขึ้น เมื่อแป้งมีลักษณะข้นขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็ใสขึ้นแล้วค่ะ ให้เรานำเนื้อสตรอเบอรี่นะคะ มาใส่ลงไปเลย ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็ใช้พายนะคะ พายไม้ คนเบาๆแบบนี้ค่ะ วิธีการนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆได้เนื้อสตรอเบอรี่ที่เคลือบกับเนื้อแยมของเราค่ะ น่าทานมากเลย เสร็จแล้วค่ะ แยมสตรอเบอรี่กวนของเรา หลังจากส่วนผสมเย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็นำมาตกแต่งตามชอบได้เลยค่ะ หน้าสตรอเบอรี่กวนของเรานะคะ หากเพื่อนๆคนไหนชอบเปรี้ยวนะคะ ก็สามารถเติมน้ำมะนาวลงไปได้ค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายหลังจากใส่เนื้อสตรอเบอรี่แล้ว หลังจากนั้นค่ะ เพื่อนๆก็ตกแต่งนะคะ ให้สวยงามตามชอบได้เลยค่ะ วิธีการตัด white chocolate Strawberry cheese pie นะคะ ให้เพื่อนๆนำมีดนะคะ ชุบน้ำร้อนค่ะ แล้วก็จะตัดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใช้มีดนะคะ ที่มีลักษณะคม ก็จะตัดได้ง่ายขึ้นค่ะ รสชาติของเค้กตัวนี้นะคะ ก็จะหอมๆหวานๆ ตัวสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมๆของ white chocolate ด้วย เข้ากันมากเลยทีเดียว เพื่อนๆคนไหนนะคะ ชื่นชอบสูตรการทำขนมนะคะ แล้วก็เทคนิคดีๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง The Best Bakery ค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ